Start.
กไก่ ชนะ
ขอไข่
กไข่ลา
ขอ
ขอควายของเรา เพื่อควายเข้ามาขอกดขึ้นของ
อ้าวเก่ง
อกับข้าฝา วงงูใจกล้า รอจานถ้าดี เชอชีที่ดัง เธอชอบวิ่งหนี
อ้าวเก่ง
เชอชอบน้ำที เธออาชีคุกคัน โยนิงเธอพา อารา ชมพัน
อ้าว
เจอจากวันหัน
ถอ
รถฐานคำอาวาง ตัวเท่า
ทอมน
อมน
โท
เธอ
หน้า
หน้า เขา
อ่า
ตัวเท่าเดินย่อง
อ่าเก่งครับ
นอนเล่นไม่มอง นอนเด็ก นั่งเล่นเป็ด
เก่งเก่งอ่าจะอ่านนี้อ่าอันนี้ต่อไปตัวนี้
ตัวใจ
ต่อ
นางกุ้ง
โอ้โห
โทถึง โททุง
ทอถุงแบบ
เบคอน
โอ้โหเก่ง
ตัวอาหารอดทน
ทอ
โททงโคยินรม
นอ
นอนอยู่กวกข่วย เอาไม้ทับผม
อืม
บ้าบ้า เจ้ากลม
อืม
พึ่งพึ่งทำรัง พอฟ้า ทองทัน พอพัดวางดัง
นี่นี่นี่ตัวนี้ก่อน นี่
อภาว
ฟอ
ฟ้าฟันอักยางอภา กังใบ
อย่าอมเดี๋ยวเป็นแผล
เมื่อว่าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
อืม เก่งครับ อ่ะ จะจบแล้ว
ยอ ยอเรือพาไป
อ่า
เรือลิง ยังอจบ
ยังเออยังไม่จบอ่ะรอลิง
นอลิงใจเอา
วอแหวน
เว วเว
ลง
ดงยา
สอ
ชอชี
สอสลา
อะไรเรียกเหงา
โอ้โห สอ นี่นี่ นี่นี่
เชอไอชีนุดยาว
สอ
ชอเสือ น้ำข้าวลอง
โอ้โหอ่ะ
โอหิใช้ผ้า อาจุราพายอายอ อะ ออัง
อ เนือง
เรียงงอง อาคู่
ตาเลย
ตา
ตาโต
ตาโต
อันนี้จะอ่านก็ได้อ่ะนี่อ่านดินี่อ่านนี้